ดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เด็กๆมาพบกับคุณครูแอนแล้วก็คุณครูตุ๊กตาอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูแอนกับคุณครูตุ๊กตาจะมาชวนเด็กๆทำกิจกรรมเกมการศึกษากันค่ะ ชื่อเรียงลำดับขนาดของดอกไม้นะคะ
ค่ะ อุปกรณ์ของเราก็คือ รูปดอกไม้ ขนาดต่างกัน สี่ชิ้นค่ะ
อืม เมื่อเด็กๆมีอุปกรณ์ครบแล้ว เรามาเรียนรู้วิธีการเล่นกันค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราต้องเอาอุปกรณ์ออกมาวางนะคะ วางกระจายกันเลยค่ะ ไม่ต้องเรียงนะคะ เราต้องมาฟังคำสั่งดีๆนะคะ คำสั่งแรกคือ ให้เด็กๆเรียงดอกไม้ที่มีขนาดเล็กไปหาดอกไม้ที่ใหญ่นะคะ เราต้องสังเกตดอกไม้ทั้งสี่ดอกนะคะ ว่าดอกไหนที่มีขนาดเล็กที่สุด คุณครูแอนเลือกภาพนี้ค่ะ เรามาวางไว้ที่จุดที่หนึ่งนะคะ เราก็มาเปรียบเทียบดอกไม้ทั้งสามดอกค่ะ ดอกไหนที่เล็กที่สุด ครูแอนเลือกดอกนี้ค่ะ มาวางไว้ที่จุดที่สองค่ะ เหลือดอกไม้อยู่สองดอกนะคะ คุณครูแอนจะเลือกดอกไม้ที่เล็กกว่ากัน วางไว้ตรงนี้นะคะ และดอกไม้ดอกสุดท้ายก็คือดอกไม้ที่ใหญ่ที่สุดค่ะ เราก็ต้องสังเกตความถูกต้องอีกทีนะคะว่าเราเรียงถูกหรือเปล่า ครูแอนว่าครูแอนเรียงถูกแล้วค่ะ
ค่ะ นอกจากเราจะเรียงขนาดที่เล็กที่สุดไปหาขนาดที่ใหญ่ที่สุดแล้ว เราจะมีวิธีที่เรียงแบบไหนได้อีกบ้างคะ
อ๋อ คุณครูแอนว่าเราลองมาเรียงจากขนาดที่ใหญ่ไปหาขนาดที่เล็กดูไหมคะ อ่า เดี๋ยวคราวนี้คุณครูแอนจะให้คุณครูตุ๊กตาเป็นคนเรียงนะคะ
ค่ะ
ค่ะ เชิญค่ะ
ค่ะ ทีนี้เรามาสังเกตดูนะคะว่าดอกไหนใหญ่ที่สุดค่ะ เมื่อเราได้แล้วเราเอามาวางในจุดที่หนึ่งค่ะ ต่อมาเรามาสังเกตค่ะว่าในสามดอกนี้ดอกไหนใหญ่ที่สุดค่ะ อ่า เมื่อเราเจอแล้วเราก็เอามาวางในจุดที่สองค่ะ ค่ะ ต่อมาเรามาสังเกตดูนะคะว่าดอกไหนใหญ่ที่สุดในสองดอกนี้ค่ะ เมื่อเราเจอแล้วเราก็หยิบมาวางในจุดที่สามค่ะ ค่ะ สุดท้าย ก็จะเป็นดอกที่เล็กที่สุดค่ะ เรามาตรวจดูความถูกต้องกันนะคะ จากดอกที่ใหญ่ที่สุดไปหาดอกที่เล็กที่สุดค่ะ ถูกต้องใช่ไหมคะ ง่ายใช่ไหมคะเด็กๆ
ค่ะคุณครูคิดว่าเด็กๆต้องทำได้แน่ๆเลย แต่เมื่อเด็กๆเล่นเสร็จแล้ว เด็กๆก็อย่าลืมเก็บอุปกรณ์เข้าที่ให้เรียบร้อยนะคะ เพื่อเป็นการฝึกระเบียบวินัยในตนเองค่ะ แล้วที่สำคัญอย่าลืมถ่ายคลิปวิดีโอส่งมาให้คุณครูแอนกับครูตุ๊กตาดูด้วยนะคะ
ค่ะ เหมือนเดิมนะคะเด็กๆ อย่าลืมกดติดตาม กดหัวใจ เพื่อเป็นกำลังใจให้คุณครูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูแอนกับคุณครูตุ๊กตาขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ